คลิปนี้เราได้มาเที่ยวตลาดช่องจอม ตลาดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนมาก ดูจากแดด มันก็จะดูแห้งแล้งไปหน่อยเนาะ เพราะว่าที่นี่เพิ่งจะเกิดไฟไหม้ใหญ่มาค่ะเพื่อนๆ อีกฝั่งหนึ่งจะโล่งไปเลย มีแต่รอยไฟไหม้ น่าสงสารพ่อค้าแม่ค้ามากเลย ตอนนี้ก็กลับมาขายกันคึกคักเหมือนเดิมแล้วค่ะ ช่วงเทศกาลก็จะคนเยอะ ตลาดชายแดนช่องจอมก็ย่อส่วนมาจากตลาดโรงเกลือนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุกอย่างที่มีในโรงเกลือก็จะมีที่ตลาดช่องจอมเหมือนกันค่ะ ก็มีด่านถาวรช่องจอมฝั่งนู้นเพื่อจะข้ามไปฝั่งกัมพูชานะคะเพื่อนๆ ตลาดช่องจอมก็ยังอยู่ในฝั่งไทยค่ะ มาเที่ยวมาซื้อหาซื้อของกันได้นะเพื่อนๆ มีทุกอย่าง ของส่วนมากก็จะมาจากเมืองจีนนะเนาะ ผ้าม่านเสื้อผ้า ของใช้ของครัวจักรยานไฟฟ้า อีกฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งที่โดนไฟไหม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลานจอดรถ แดดร้อนมาก รอยไฟยังมีรอยไหม้อยู่ตามต้นไม้อยู่เลย อันนี้คือบรรยากาศภายในตลาดเนาะ วันนี้ก็คนก็เยอะ แต่ก็ไม่หนาแน่นมากค่ะ พอเดินได้สบายๆค่ะเพื่อนๆ ตลาดชายแดนก็จะเป็นส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นชาวกัมพูชานะคะ